การออกจากบ้านของผมในครั้งนี้ ผมอยากมาพิสูจน์ว่ามนุษย์โลกเราชอบออกกำลังกายมากแค่ไหน โดยผมได้ทำการซื้อบาร์โหนมาตั้งไว้ที่หาดพัทยา และหากคุณโหนได้หนึ่งครั้ง รับไปเลย หนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคนเขาจะแข็งแรงกันแค่ไหน และเขาจะโหนกันได้คนละกี่ครั้ง ไปดูกันเลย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  และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับผู้กล้าคนแรกของวันนี้ครับ ชื่ออะไรครับเราอะ
ชื่อต้นครับ
ชื่อต้นอยู่เด็กพัทยาเลยป่ะตั้งแต่เกิดเลยเหรออายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบสามครับ
อายุสิบสามปีอะไรนี่คือทำอะไรเดินไปเดินมาเนี่ย
ก็จะเล่นทะเลตอนแรก
อ๋อจะเล่นน้ำแล้วคือปกติเราเป็นคนออกกำลังกายป่ะดึงเป็นป่ะคือพี่อยากให้เราออกกำลังกาย ถ้าเกิดเราดึงได้หนึ่งทีหนึ่งร้อยบาทไหวป่ะ ไหวเปล่า
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ทีก็หนึ่งพันคิดว่าทำได้กี่ทีเนี่ยมีเงินจริงทำได้กี่ทีอ่ะเดี๋ยวมาลองดูอ่ะมาเลยมาเลยกติกาที่ไม่ขออะไรมาก ดึงใช่ป่ะให้คางเราอ่ะสูงกว่านี้จะดึงไงก็ได้แต่ให้คางอ่ะสูงกว่านี้อ่ะลองดูลองดูอ่ะพร้อมนะสามสองหนึ่งอ่ะไปนะครับผมดึง
สองอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงสามอีกทีสี่
เอาห้าต่อต่อ
หกเออ เจ็ด แปด โอเคโอเคมาแล้ว
ให้มันกูเมื่อยยังวะ
พี่ช่วยน้องไง
มาได้กี่ทีเมื่อกี้
เก้าทีครับ
เอาอีกทีไม่ให้ครบสิบพันหนึ่งพอดีเด็กมันเอาซะด้วย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไหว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 
โอเค เป็นไรเป็นไร
ตัวตังมาเลยเหนื่อยไหมเหนื่อยทำไมกูเหนื่อยวะ อ่าโอเคทีนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่านี่หนึ่งพันบาทเอาไปทำอะไร ซื้อหนม หรือว่าเอาไปแจกสาวเหรอ อย่าบอกนะมึงไป Walking Street เอาก็โอเคขอบคุณมากครับได้ครับได้ครับ
เอาดิ
พ่อหลงด้วยวะ จ่ายพี่อ่ะผมมีเอาเปล่าโหนบาร์ผมอยากให้พวกพี่ออกกำลังกายกันไงอย่างเงี้ย
คอคอเลยคอเลยคอเลย
เราได้เปรียบ คอคอเลยนะหนึ่งทีหนึ่งร้อยพี่ชายทำหมื่นครั้งพี่ก็เอาไปเลยพี่บ่าวชื่ออะไรครับพี่บ่าว
อ่า ชิลีน
พี่พี่ลินเป็นคนชลบุรีเลยออกกำลังกายไหวไหม
นิดหน่อย
คิดว่าทำได้กี่ทีพี่บ่าว
เอาแค่ทีเดียวพอแล้ว
เอาทีเดียวพอเหรอ
ไม่โลภ
เอาลีโอคนเดียวพอเลยเหรอเอาสักลังหนึ่งดีกว่า พร้อมแล้วเริ่มเลยครับพี่บ่าว ได้ครับพี่บ่าว โอเคพี่บ่าวไป หนึ่งอีกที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 
สอง
อีกทีอีกที
สาม
อีกที ไปต่อ สี่ทีแล้วพี่บ่าวนี่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับชื่ออะไรพี่บ่าว
ก๊อตครับก๊อต
พี่ก๊อตออกกำลังกายบ่อยว่าพี่ชาย
ไม่เคยออก
ครั้งแรกเลยเหรอคิดว่าทำได้กี่ทีพี่บ่าว
สิบทีครับ
อุ้ย
เออสี่ห้าทีแล้ว
เกินไปมุ้ยอาจจะพี่บ่าวพร้อมแล้วลุยเลยครับโอเคหนึ่งสองสามไปเลยพี่บ่าวเฮ้ย
หนึ่ง
ไป
สอง สาม
สาม
สี่ ห้า
อีกทีพี่เบาพี่เบา
หกอีก
พี่ต่อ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 ไปไป
อีกอีกอีก เจ็ด
แปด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 
แปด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 เก้า
เก้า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 
เก้าเก้าพี่เก้าอีกทีอีกที
เฮ้ยแต่พี่เขาทำได้เยอะพี่สุดยอดจริงพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าแล้วนะพี่บ่าวโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก แข็งแรงแข็งแรงครับพี่เอาเปล่าผู้กล้าคนต่อไปชื่ออะไรชื่ออะไรเราอะ
ชื่อโบ๊ทครับ
ชื่อโบ๊ทอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้า
สิบห้าเคยเคยออกเป็นนักกีฬาอะไรไหม คิดว่าทำได้กี่ที
ห้า
ห้าเอ้ย
สิบก็พอแล้ว
เอาสิบสิบนะเอาสิบนะโอเคพร้อมแล้วเริ่มเลยครับพร้อมแล้วไปเลยครับหนึ่งโอ้ย
หนึ่ง สอง
โอ้ย
สาม
โอ้ย
สี่ ห้า
เงินพอไม่ได้สัตว์
หก เจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองไปไป
ไอ้กดเงินพอมาไหมเนี่ย
พอแหละ
ตอนแรกที่เราคุยกันคิดว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเขาคงทำได้คนละแบบห้าหกทีสิบทีทุกคนเลยโอเคน้องโบ๊ทนะครับจากกรุงเทพป่ะ
ครับผม
โอ้จะมาจากกรุงเทพเลยเหรอสิบสองทีสิบสองได้ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ดีใจดีใจดีใจเลยโอ้ยเจ๋งเจ๋ง
พี่สาวป่ะพี่สาว
ขอลองเล่นอ่ะ
อ่ะพี่สาวลองไหมเดี๋ยวผมให้น้องช่วยอ๋อ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้นะ
หิวเบียร์ หนึ่งทีหนึ่งร้อย เอาให้ได้เอาให้ได้เอาไป ไป สอง
สามอีกทีอีกที
ห้า โอเคพี่ขอบคุณมากครับสี่ห้าโอเคขอบคุณมากครับร่างกายแข็งแรงนะครับพี่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับร่างกายแข็งแรงครับ
หนึ่งร้อยบาท
โอเคครับทุกคนผู้กล้าคนต่อไปนะครับอันนี้มาเป็นกลุ่มมาเป็นแก๊งอายุเท่าไหร่กันครับสิบหกมาจากไหนกันครับสระแก้วสระแก้วเด็กอันนี้คือตัวใหญ่สระแก้วเลยป่ะแก้วเร็ว
สักแก้ว แน่นอนตัวตึง
อ๋อ อันนี้ตัวตึงเลยเหรอก็วันนี้พี่อยากให้เราออกกำลังกายมีแบบรางวัลให้ก็คืออยากให้ร่างกายแข็งแรงไงกติกาง่ายๆแค่โหนแล้วก็ดึงหนึ่งทีหนึ่งร้อยบาทเนี่ยทำคนละสิบทีสามพัน เอาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมาช่วยกันแนนมาช่วยดีกว่าน้องเดียจากสระแก้วเบ๊บเบ๊บจับหน่อยเราจะให้น้องแนนคอยช่วยพร้อมนะครับน้องน้องเดียมีผัวยังครับ
โสดโสด
หนูโสดนะครับสามสองหนึ่งน้องเดียไปเลยครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เฮ้ย
เก้า สิบ
เงินพอไหมไอสัตว์แล้วแม่งมาสามคนด้วย อ่ะน้องเดียเฮ้ยทำไมเราทำได้เยอะจังอะหรือว่าตบบ่อยหรือเพราะ
ตัวเปิดหนูจะตก
อ๋อตัวเปิดโอเคโอเคโอเคอ่ะน้องเดียนะครับสิบทีนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณขอให้แข็งแรง
รวยแล้ววันนี้กูบอกเลย
อ่ะต่อไปชื่ออะไรครับผม
ชื่อโอ๊ตครับ
น้องโอ๊ตคิดว่าได้กี่ที เฮ้ยอย่าไปยอมผู้ผู้สิบทีผู้หญิงเออ
เพื่อนได้ต้องพันหนึ่งเลยนะ
ขอสิบสองได้ป่ะสิบสองทีพี่ให้พันห้า
ไปไป
น้องโอ๊ตพร้อมแล้วสามสองหนึ่งน้องโอ๊ตครับไป หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หกปล่อย
เจ็ด
แปดแปด เก้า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 สิบ
สิบ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
โอเคโอเคโอเค ทำได้ไงวะเอาไปพันห้าเอออ่ะพันห้าโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอให้แข็งแรง
คุ้มแล้วคุ้มแล้วเนี่ยคุ้มแล้ว
อ่ะต่ออีกคนมาเอาโอเคครับคนต่อไปครับชื่ออะไรครับครีมชื่อน้องครีมบอกพ่อแม่หน่อยหนูมาเที่ยวหนูเป็นเด็กดี ปกติเคยออกกำลังกายไหมครับน้องครีมปกติน้องเขาวิ่งครับดวนวิ่งอะไรวิ่งราววิ่งหนีวิ่งราวที่ไหน ไอ้เต้ยเก็บเงินดีๆ อ่าโอเคคิดว่าทำได้กี่ทีครับสิบทีไปพันสอง
เฮ้ยพันสองเลย
โอเคพร้อมนะครับสามสองหนึ่ง let's go
หนึ่ง สอง สามสี่
โอ้ยเก่งว่ะ
ห้า
เก่งว่ะ
หกแล้วอีกที
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เอ็ดสองอ่ะสิบสองไปครับคุณมากครับ อ่ะต่อไปต่อไปเลยครับ
Too much.
Could you go
Oh, like this or like this?
Yeah, Can we take a video bro? Just introduce yourself.
Yes, we are. We came from Greece.
What's your name bro? What's your name?
My name is Konstantinos.
Constantino. Where you from? Where you from?
We are from Greece.
Where you from?
What happened with that lady?
Okay, let's start out. One,
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Four, more, more. Eleven, twelve. Come on, boy, come on. Twenty, more, twenty.
Oh.
ว้าว very handsome.
Thank you very much. Thank you.
มามามา
คนต่อไปนะคะชื่ออะไรคะ
น้องเพิ่มครับ
น้องเพิ่มคิดว่าทำได้กี่ที
ต้องลองดู
โอเค
Come on! Come on! You can do it! Come on!
หนึ่งสองสามไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
Come on! Come on! Okay, okay.
ค่ะเก่งมาก
How many?
Oh, you touch my tra-la-la.
โอ้ Introduce yourself first. What's your name? What's your name?
My name is George. I'm from Greece. Yeah, we are friends.
Together?
We are friends.
Why you? How many times you can do it, bro? You think?
Ah, uh, ten.
one hundred?
One, no, not one hundred.
twenty?
Twenty.
Let's do twenty, bro. Let's go.
You got it.
One, two,
Three,
three, four,
four,
five,
five,
six,
six,
seven, eight, nine, ten,
seven.
eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen.
Break the record.
โอเค Take
Thank you very much.
time bro thank you.
Thank you too.
มีใครอยากเล่นอีกไหมคะ
โหนบ้าครับหนึ่งทีหนึ่งร้อย
มาเลยค่ะ
โหนบ้าหนึ่งทีหนึ่งร้อยเอ่อกี่ทีก็ได้ครับ
พี่สาวพี่สาว
แนะนำตัวหน่อยครับชื่อเล่นครับผมชื่อเล่นครับ
ชื่อปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่พี่ปีใหม่แชมป์กี่ทีพี่ปีใหม่
พี่ปีใหม่
โอ้ยกี่ทีเหรอ ทีเดียวให้มันถึง
ทีสามที
ช่วย
ช่วยพี่ไหวพี่ไหวพี่ไหวหนึ่งสองสามไป
หนึ่งไปพี่สองสองฝืนฝืน
ห้าห้าห้า
สี่
ห้า แข็งแรงแข็งแรงนะพี่สวัสดีวันสงกรานต์นะครับพี่วันสงกรานต์สวัสดีครับ
สิบที
ชื่ออะไรครับเราอะ
ชื่อโซครับ
เด็กพัทยาป่ะ
เป็นพัทยา
เด็กพัทยาแท้เลยเหรอคิดว่าทำได้กี่ที
เอ่อห้าก็พอละ
เฮ้ยสิบนี่กูเห็นพวกบอกห้าเนี่ยยี่สิบ อ่ะโอเคจัดไป
ขึ้นสุดลงสุด
อ่ะอย่างนั้น
หนึ่ง
ลงลงสุดลงสุดลงสุดไปไปสาม
สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
เก้า
เก้าฝืนฝืนฝืนสิบเออ
ไปไหวเปล่า
สิบเอ็ด สุดยอดสุดยอดเราเคยออกกำลังกายมาก่อนไหม
เคยครับ
ไม่เคยเลยผมไม่เคยนี่ได้ต้องสิบเอ็ดเลยนะพอแล้วใช่ไหมเออพี่ยืมไม่ไหวพี่
นี่ค่ะ
โอเคครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
วัยรุ่นพัทยาเนี่ย อ้าวคนต่อไปคนต่อไปชื่ออะไรหนุ่ม
โอเค
เจครับ
น้องเจน้องเจคิดว่าทำได้กี่ที
ยี่สิบครับ
สิบเลยเหรอ
โอ้ยี่สิบเลยเหรอ โอเคโอเค
ขึ้นสุดลงสุดนะ
อ่ามามามาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สามดูดูสี่
สี่
ห้า
ห้า
ห้า หก โอเค
โอเค
โอเค โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เย้เย้เย้ต่อป่ะต่อป่ะ
ชื่อชื่อวาครับ
วาชื่อวาวาเคยออกกำลังกายก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวาเท่าไหร่
สองครับ
โอ้ย
โอ้ย
มั่นใจเราต้องมั่นใจเราต้องมั่นใจก่อน
ใจเต้นมากเลยครับ
อ่ะพี่ขอสิบที
อ่า
สิบทีพี่ให้พันห้าเอาเปล่า
อ่าได้ครับ
โอเคไปหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หก เจ็ด
เจ็ด แปด เก้าอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เหนื่อยใช่ไหมเลย
ไปไงไปไงไปไง
เหนื่อยครับ
ถึงขิงเพื่อนหน่อยไหมเพื่อนที่ได้เจ็ดเมื่อกี้นี้
โอ้
ขิงหน่อยขิง
จอจอ ได้มากกว่าหนึ่งอ่ะ
ว่าต่อยกันแน่เลย
โอเคโอเคพันห้าใช่ไหมคะ
พันห้าจะไปเลยจะไปครับสวัสดีครับ
ยอดยอดโอ้ สุดหล่อชื่ออะไร
ชิลลี่ครับ
เรียกอยู่เท่าไหร่
อายุสิบห้าครับ
สิบห้าเป็นสาวละวงงาทางใสครับโอ้ครับครับครับ
คิดว่าทำได้กี่ที
น่าจะได้สักสามสี่ทีครับ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
เฮ้ย
ไม่ไหวจริงๆครับพี่
อ่ะขอห้าที
หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สามนี่นี่ไป สี่ ห้า
อีกทีที
หก
เฮ้ยเป็นลี่อย่างหนักเลยสัตว์เจ็ดสิบสิบสิบ
แปด เก้า สิบโอ้ ทำได้ไง
สุดยอดนี่ครับ
ครับครับครับผมครับ
โอเคต่อไป
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพียวค่ะ
พี่เพียวอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่
พี่เพียวเคยออกกำลังกายไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยพี่เพียวคิดว่าได้กี่ที
ประมาณสักห้า
ห้าทีหนึ่งสองสาม
ไป
หนึ่ง สอง สามพี่สู้หน่อยสู้หน่อยสี่ฝืนเลยฝืนเลย
ความหวังนั่งน้ำตาริน
ห้าทีได้โอเค
ทำไมหนูรู้สึกเหนื่อยกว่าวะ เออช่วยอะช่วยโอเค
โอ้สุดยอดครับพี่เพียวครับโอ้ครับ
ต้องไปกดตังค์เพิ่มนะ
ไม่น่าพอเต้ยเต้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดอีก
กดเลยกดเลยชื่ออะไรครับพี่
ชื่อแอลค่ะ แอลค่ะน้องแอลโอ้พี่เป็ดอนันต์ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
น้องแอล เออสวัสดีครับสวัสดีครับ เอากี่ที
สิบทีก็ได้ค่ะค่ะ
สิบทีไหวหรอ
ไหวค่ะ
เอาโอเคเอ้ยออกเป็นคนออกกำลังกายหรอ
ไม่ค่ะ
เอาโอเคเดี๋ยวลองดูสิบที
เส้นใหม่ดันไปครบดูไอทาว
เออ
เท้าบาท
เต้นซูซูซุมไป ภาษาอะไรภาษาอะไร
ภาษาเยอรมัน
อ๋อภาษาเยอรมันเยอรมัน
โอ้ยโอ้โห
ไอสวายไตร
ไป
แนทช่วยแนท
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามฝืนหน่อยฝืนหน่อยสี่สุดท้ายเลยห้าหก เจ็ด แปดฝืนดึงแล้วเก้า สิบ
โอ้ยเหยียบเหยียบตีนกู โอเคให้น้องเขาให้น้องเขาสิบที
อ่า
จัดไปแบงค์จัด
สุดยอดครับเอาไหมไหม
ยอดไป
เหมือนไหม
ลองไหม
มามาดีค่ะเอสมาดีจ้า
ลิซ่ามามาซิตา
ค่ะ
เออ ไป let's go เบอร์หนึ่ง
หนึ่ ง
สอง
สอง สาม สี่
ห้าทีห้าที
ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
แป
แปด
เก้า
สิบ
ช้อปปิ้งโอเค
ช้อปปิ้งเหรอ
บีมักมันดัส บีมักมันดัส
โอ้ยน่ารัก
เดี๋ยวกี่ทีดีพี่ชาย
ไม่รู้จะได้กี่ทีแต่อยากได้สิบที
เอาพี่บ่าวสิบทีนะพี่บ่าวจับไปเลยครับผมมาครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ดโอเค สุรอสุรอชื่ออะไรยูโรครับยูโร ยูโรอายุเท่าไหร่
ปีนี้สิบแปดครับ
ปีนี้สิบแปดได้ออกกำลังกายก่อนไหม
นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยจับนะ โอเคนะหนึ่ง สามไปหนึ่ง สองเออสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตามเออสุดยอดมากขอบคุณครับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ต่อไปเลยพี่ชายพี่ชายพร้อมพี่เอากี่ทีดีพี่ชาย
ไม่แน่ใจ
อายุเท่าไหร่เลยพี่ชาย โอ้ยยี่สิบแล้วแต่ดูแข็งแรงออกกำลังกายอ่ะพี่ชายอ่ะพี่ชายอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม สี่
เอาเกิน
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบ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 
สิบ
เก่งเกินเก่งเกินอาจารย์ให้พี่ชายเขาหน่อย
นี่ค่ะ
ชื่ออะไรเราอ่ะ
ชื่ออาร์ม
ชื่อน้องอาร์มเอากี่ที
ไม่น่าเกินห้าที
เฮ้ยปกติออกกำลังกายป่ะ
ไม่เคยออกแต่เป็นทหารเก่า
ใช่หรอ
แต่
ลีโอเหรอ พร้อมนะน้องอาร์มนะครับทหารเก่าเฮ้ยจริงทหารกูไม่ให้เล่นนะ สามสองหนึ่งไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
โอเค
สิบ
เฮ้ยต่อเลยเหรอเอ็ด เอ็ด สาม
สิบสี่
สิบห้า
ก็ไม่ได้แข็งแรงมากครับปนมานานแล้ว
แต่ทหารที่พี่รู้จักไม่ค่อยแข็งแรงนะอ้วนอ่ะ
เอากันแล้วแต่บางคน
โอเคขอบคุณน้องอาร์มากครับขอบคุณมากโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราแจกไปทั้งหมดประมาณประมาณเกือบสี่หมื่นบาทแล้วตอนนี้ผมก็อยู่แก๊งแก๊งพวกเราแก๊งอะไรพวกเราแก๊งอะไรแก๊งป่ะอ่าโอเคครับผมโดนก็เทปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันวันนี้ก็รู้สึกมีความสุขมากนะครับได้แบบ enjoy กับแบบเออพี่ๆน้องๆแฟนคลับหลายๆคนนะครับก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดเก็บตังค์ได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวไว้ทำใหม่แล้วกัน
เอาใหม่เอาใหม่รอบหน้า
อ่ะเดี๋ยวว่าแจกอีกก็ทุกคนก็สำหรับวันนี้ไม่เอามาเจอกันแค่ไหนเจอกันแพลาครับว่าลาไปครับทุกคนดีแล้วนะเออ